สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาเดินทางกลับสู่ฝรั่งเศสในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 เพื่อสำรวจชีวประวัติของนโปเลียนโบนาปาร์ตชายผู้ที่เริ่มต้นจากนายทหารปืนใหญ่ที่ยากจน สู่การเป็นจักรพรรดิและผู้บัญชาการทัพที่ไม่มีใครเทียบได้ นี่คือเรื่องราวของอัจฉริยะทางการทหาร การปฏิรูปกฎหมาย และความทะเยอทะยานที่ไม่มีขีดจำกัด เรามาเริ่มต้นที่ภูมิหลังและการผงาดขึ้นของเขาครับ ส่วนที่ 1 การผงาดของอัจฉริยะและการปฏิรูปฝรั่งเศส The Rise of a Genius and Reforming France 1. ภูมิหลังและการเข้าสู่การเมือง นโปเลียนโบนาปาร์ตเกิดบนเกาะคอร์ซิกาในปีคศ 1769 ซึ่งเพิ่งถูกรวมเข้ากับฝรั่งเศสไม่นาน เขาเข้าเรียนในโรงเรียนทหารในฝรั่งเศส และเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถโดดเด่น โดยเฉพาะในสาขาปืนใหญ่และยุทธศาสตร์ โอกาสหลังการปฏิวัติ การปฏิวัติฝรั่งเศสในปีคศ 1789 ได้เปิดโอกาสให้แก่คนที่มีความสามารถอย่างนโปเลียน เขาเป็นผู้สนับสนุนการปฏิวัติที่กระตือรือร้น และสามารถไต่เต้าอย่างรวดเร็วในกองทัพที่กำลังสับสนวุ่นวาย 2. การชัยชนะทางทหารและการยึดอำนาจ นโปเลียนสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองด้วยชัยชนะทางทหารอย่างต่อเนื่อง การทัพอิตาลี 1796 ถึง 1797 เขาได้รับมอบหมายให้บัญชาการทัพที่อ่อนแอในอิตาลี แต่ด้วยยุทธวิธีที่รวดเร็วและแปลกใหม่ เขาสามารถเอาชนะกองทัพออสเตรีย และทำให้อิตาลีสยบแทบเท้าได้ รัฐประหารเมื่อกลับสู่ฝรั่งเศสพร้อมกับชื่อเสียงและอำนาจทางการทหาร นโปเลียนก็ได้ร่วมกับพวกผองทำการรัฐประหารในปีคศ 1799 และประกาศตนเองเป็นกงสุลเอก ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดของการปฏิวัติฝรั่งเศส 3. การปฏิรูปและการสร้างเสถียรภาพ เมื่อขึ้นสู่อำนาจ นโปเลียนได้นำมาซึ่งเสถียรภาพให้กับฝรั่งเศสที่เหนื่อยล้าจากความวุ่นวายของการปฏิวัติ เขาดำเนินการปฏิรูปครั้งใหญ่ในหลายด้าน รหัสกฎหมายนโปเลียน Napoleonic Code นี่คือมรดกที่สำคัญที่สุดของเขา เป็นประมวลกฎหมายแพ่งที่รับรองหลักการของการปฏิวัติ เช่น ความเสมอภาคต่อหน้ากฎหมาย ยกเว้นผู้หญิง สิทธิในทรัพย์สิน และเสรีภาพในการนับถือศาสนา รหัสกฎหมายนี้กลายเป็นรากฐานของกฎหมายในหลายประเทศทั่วโลก การเงิน เขาได้ก่อตั้งธนาคารแห่งฝรั่งเศส เพื่อทำให้การเงินของประเทศมีเสถียรภาพ การศึกษา เขาจัดตั้งระบบโรงเรียนของรัฐที่อยู่ใต้การควบคุมของส่วนกลาง 4. การสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิ The Emperor ในปีคศ 1804 นโปเลียนได้สถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศส โดยมีพิธีสวมมงกุฎที่มหาวิหารนอตรดาม ความหมาย การกระทำนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่า เขาสืบทอดอำนาจจากความชอบธรรมของการปฏิวัติ popular sovereignty ไม่ใช่จากสิทธิอันศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์ divine right อย่างกษัตริย์คนก่อน ส่วนที่ 2 การพิชิตยุโรป สงครามรัสเซีย และการล่มสลายที่วอเตอร์ลู Conquest of Europe Russian Campaign and the Fall 5. การพิชิตยุโรปและจุดสูงสุดของอำนาจ ในช่วงปีคศ 105 ถึง 1012 นโปเลียนได้นำกองทัพใหญ่ Grand Armée เข้าสู่ชัยชนะอย่างต่อเนื่องในทั่วยุโรป ออสเตรียและรัสเซีย ชัยชนะที่โด่งดังที่สุดคือยุทธการอัลสเตอร์ลิตส์ในปีคศ 1005 ซึ่งถือเป็นชัยชนะทางยุทธศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนโปเลียน การควบคุมยุโรป นโปเลียนได้ควบคุมยุโรปภาคทวีปเกือบทั้งหมด โดยการจัดตั้งรัฐบริวารและแต่งตั้งญาติพี่น้องของตนเองให้เป็นผู้ปกครอง ศัตรูที่เหลืออยู่ จักรวรรดิอังกฤษและรัสเซียเป็นเพียงสองมหาอำนาจหลักที่ยังคงต้านทานอำนาจของเขาได้ 6. การทัพรัสเซีย จุดเริ่มต้นของการล่มสลาย ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของนโปเลียน คือการตัดสินใจบุกรัสเซียในปีคศ 1212 กองทัพใหญ่ นโปเลียนนำกองทัพใหญ่ที่มีขนาดถึง 600,000 นายเข้าสู่รัสเซีย ยุทธวิธีดินแดนที่ใหม่กรอม รัสเซียใช้ยุทธวิธีดินแดนที่ใหม่กรอม หรือ Scorched Earth Policy ในการต่อต้านโดยการทำลายเสบียงอาหารและที่พักอาศัยทั้งหมด ระหว่างที่ล่าถอยทำให้กองทัพของนโปเลียนต้องเผชิญกับความอดอยาก และสภาพอากาศที่หนาวเย็นอย่างรุนแรง ความสูญเสียเมื่อกองทัพของนโปเลียนล่าถอยกลับมา มีทหารรอดชีวิตกลับมาเพียงน้อยกว่า 10%การทัพรัสเซียนี้ถือเป็นหายนะที่ทำลายกองทัพของฝรั่งเศสอย่างสิ้นเชิง 7. การถูกโค่นล้มและการนิรเทศครั้งแรก ความอ่อนแอของกองทัพฝรั่งเศส กระตุ้นให้ชาติมหาอำนาจในยุโรปกลับมาร่วมตัวกันเพื่อโค่นล้มนโปเลียน ยุทธการไลปิก นโปเลียนพ่ายแพ้ในยุทธการไลปิก หรือ The Battle of the Nations ในปีคศ 1813 และในปีคศ 1814 กองทัพสัมพันธมิตรก็ยึดกรุงปารีสได้สำเร็จ การสละราชสมบัติ นโปเลียนถูกบังคับให้สละราชสมบัติ และถูกนิรเทศไปยังเกาะเล็กๆ ชื่อเอลบา ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน 8. 100 วันและการล่มสลายที่วอเตอร์ลู The Hundred Days and Waterloo นโปเลียนปฏิเสธที่จะยอมรับชะตากรรมของตนเอง100 วัน ในเดือนกุมภาพันธ์ปีคศ 1815 นโปเลียนหนีออกจากเกาะเอลบา และเดินทางกลับสู่ฝรั่งเศส เขาสามารถกอบกู้อำนาจกลับคืนมาได้อีกครั้งในระยะเวลาเพียง100 วัน หรือ The Hundred Days ยุทธการวอเตอร์ลู การปกครองครั้งสุดท้ายของเขาจบลงที่ยุทธการวอเตอร์ลู ในเบลเยียม วันที่ 18 มิถุนายน ปีคศ 1815 กองทัพฝรั่งเศสพ่ายแพ้ต่อกองทัพสัมพันธมิตรที่นำโดยดุกออฟเวลลิงตันแห่งอังกฤษ และจอมพลบลูเชอร์แห่งปรัสเซีย การนิรเทศครั้งสุดท้าย นโปเลียนถูกนิรเทศเป็นครั้งที่สองและครั้งสุดท้าย ไปยังเกาะห่างไกลในมหาสมุทรแอตแลนติก ชื่อเซนเฮเลนา ซึ่งเขาเสียชีวิตในปีคศ 1821 สรุปและ takeaway นโปเลียนโบนาปาร์ตคืออัจฉริยะทางการทหารผู้ยึดอำนาจหลังการปฏิวัติฝรั่งเศส และปฏิรูปกฎหมายด้วยรหัสกฎหมายนโปเลียน เขาขยายอำนาจควบคุมเกือบทั้งยุโรป แต่ความทะเยอทะยานของเขาก็นำไปสู่หายนะในสงครามรัสเซีย เขาถูกนิรเทศครั้งแรกไปเอลบา และการปกครองครั้งสุดท้ายของเขาก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ที่วอเตอร์ลู มรดกของเขายังคงอยู่คือ รหัสกฎหมายนโปเลียน และการปลุกกระแสชาตินิยมทั่วยุโรป เรื่องราวของนโปเลียนสอนเราว่า ความอัจฉริยะและความสามารถทางการทหาร สามารถพาคนคนหนึ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจได้ แต่ความทะเยอทะยานที่ไม่ยับยั้งชั่งใจ และการประเมินศัตรูต่ำไป โดยเฉพาะภูมิศาสตร์และฤดูกาลก็สามารถนำมาซึ่งการล่มสลายที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน การเป็นผู้พิชิตอาจเปลี่ยนแปลงโลก แต่การปฏิรูปในยามสงบต่างหากที่เป็นมรดกที่ยั่งยืน วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ